กลับมาพูดคุยกันในรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพนะคะ เมื่อกี้เราแบบแอบเกริ่นไปแล้วพี่ตั้มน้ำอะไรเอ่ยเขียวๆนะคะ
ครับ
<laughs> เราไปดูสกู๊ปกันแล้วเรียบร้อยค่ะพี่ตั้มเชิญผู้เชี่ยวชาญมานั่งอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยนะคะพี่เชอรี่นั่นเองค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตรา ตงศิริค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เชอรี่ครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้น้องงงมากพี่ตั้มเนี่ยถือน้ำมาให้ทาน
ครับ วันนี้แบบตั้งใจมากเลยอ่ะ
แล้วก็บอกว่าเป็นน้ำคลอโรฟิลล์
อืม
คือมดเนี่ยเคยได้ยินคลอโรฟิลล์เนี่ยอยู่ในต้นไม้
ครับ
ต้องถามพี่เชอรี่ว่าโอเคเราเข้าใจคลอโรฟิลล์อยู่ในต้นไม้จริงๆแล้วคลอโรฟิลล์คืออะไร
ครับ
คลอโรฟิลล์เป็นชื่อของถ้าใช้ภาษาวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกรงควัตถุหรือ pigment <laughs> ก็คือเป็นสี
อีกสักครั้งนะฮะงงครับครับ
เครียด รงคะวัตถุคืออะไรคะ
ครับ
เป็นสีค่ะ เป็นสารให้สี
ครับ อื
อ่า
คลอโรฟิลล์จะให้สารสีเขียวนะคะมันจะอยู่ในเซลล์
ม ครับผม
อืม
ที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์นะคะ
อื
อยู่ในใบไม้คุณผู้ชม
ม ครับ
ให้ทุกคนลืมไป
ตอน
ลืมเรื่องทุกอย่างไป
เด็กๆเรียนมาว่ามีคลอโรฟิลล์แล้วจะช่วยสังเคราะห์แสงเกี่ยว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อะไรกับร่างกายเราเวลากินในนี้ไหมครับ
พูดถึงพืชก่อนนะคะ
ครับผมครับ
อ่ะ
ในพืชเนี่ยเขาจะใช้คลอโรฟิลล์เป็นตัวจับแ
อ้าวครับ
อืม
สงมาแล้วก็มีหน้าที่ในการปรุงอาหาร
ครับ ครับ
อืม
เอาคาร์บอนไดออกไซด์มาเอาแสงมาแล้วก็มีกระบวนการสังเคราะห์แสงปรุงอาหาร
ครับผม
ค่ะ
ได้เป็นอาหารก็คือกลุ่มแป้งกลุ่มน้ำตาลในพืชนะคะ
อืม
อ่า
แล้วก็ออกมาเป็นออกซิเจนอันนี้ก็คือหน้าที่ของคลอโรฟิลล์ในพืช
ค่ะ
ครับ
นี่ปรากฏว่ามนุษย์เราก็มองดูว่าเอ๊ะพืชใช้คลอโรฟิลล์มันได้ประโยชน์ตั้งขนาดนี้นะคะ
อืม
อืม
แล้วมนุษย์จะใช้ได้ไหมนะคะ
ครับ
อืม
ปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์ก็เอามาวิเคราะห์โครงสร้าง
ครับ
อืม
พบว่าโครงสร้างคลอโรฟิลล์เนี่ย มันเป็นโครงสร้างเหมือนกับเม็ดสีในเม็ดเลือดแดง
อืม
เม็ดสีในเม็ดเลือดแดงเราเรียกว่าฮีมนะคะ
เออ หีบอ่ะ
ยีม
ฮีมซึ่งต่างกันแค่ตรงกลางจุดเดียว
ครับ ครับ
อ๋อ
ตรงกลางของคลอโรฟิลล์เนี่ยจะเป็นแมกนีเซียม
ค่ะ
ในขณะที่ตรงกลางของฮีมในเม็ดเลือดแดงเนี่ยจะเป็นธาตุเหล็ก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาคิดว่าเอ๊ะมันใกล้เคียงกันขนาดนี้ค่ะมันก็น่าจะได้ประโยชน์ในมนุษย์ใช่ไหมคะ
ใกล้มากอ่า โอ้ฉลาดนะ
ครับ อื ม
นะเวลาว่างเนี่ยฉันทำอะไร ทำเล็บ
น่าสนใจ
นางไปวิเคราะห์คลอโรฟิลล์นะในพืช
อื ม ครับ
ค่ะเขาก็ลองรับประทานดูปรากฏว่าก็ไม่มีข้อเสียอะไร
เออ ค่ะ อืม
ครับ
แล้วก็พบว่าคนที่ทานคลอโรฟิลล์เนี่ยส่วนใหญ่จะรู้สึกว่า คือคำพูดแรกคือสดชื่น
ครับ
อ่ะ
มีความรู้สึกว่าสดชื่น
อืม
อืม
มีความรู้สึกว่าระบบผิวพรรณเนี่ย
ดีขึ้น
มันดูเหมือนจะดีขึ้น
ครับ
นะคะ
เออ
อืม
คือไม่ได้ทำให้ผิวเขียว
ครับ
นะคะแล้วก็ยังสังเกตอีกว่าเอ๊ะเวลาขับถ่ายออกมาเนี่ยอุจจาระจะมีสีเข้มขึ้นออกเขียวๆ
ครับ ครับ อืม
อืม
เขาก็เลยมามองว่ามันน่าจะมีประโยชน์เกี่ยวกับระบบการทางเดินอาหารระบบขับถ่ายด้วยไหมนอกเหนือจาก
ครับ
เออ
เรื่องผิวพรรณนะคะ
อืม
อันนี้คือสมมติฐานที่เขา
เขาสมมุติขึ้นมาว่าเอ๊ะทานแล้วมันรู้สึกอย่างนี้นะคะ
ลองศึกษาดู
ครับ
ค่ะ
อืม
ต้องถามพี่เชอรี่ต่อค่ะว่าโอเคเราทราบแล้วว่าเอ๊ะนักวิทยาศาสตร์เขาก็โอเคนะมันน่าจะมีประโยชน์ประมาณนี้
ครับ
เขาไปสังเคราะห์คลอโรฟิลล์มาจากไหน
ครับ
ได้ทุกใบเลยมะ
เอาใบไม้มาสกัดหรือไปดึงสีเขียวมาไงฮะ
เนี่ยเดินตามข้างคลองประปาเนี่ยเด็ดกินมาเลย
เออ
ได้ไหม
โอ้นึกถึงภาพเลยนะอืม
เรื่องสีเขียว
สีเขียวจริงๆแล้วจะมีจริงๆคลอโรฟิลล์มี
ครับ
4 ชนิด A B C D
ครับ
คุณ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะมีแยกย่อยอีกนะครับ
พระเรื่องสีเขียว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งในพืชสีเขียวที่คุณมดพูดถึงเนี่ยจะเป็นคลอโรฟิลล์
ค่ะ
A เป็นส่วนใหญ่
อ่
ครับ
แล้วก็คลอโรฟิลล์
า
B เนี่ยจะอยู่ในพวกสาหร่าย
อ๋อ
สีเขียวแกมน้ำเงิน
ครับ
นะคะแล้วก็ C กับ D เนี่ยมักจะอยู่ในกลุ่มพืชชั้นต่ำซึ่งไม่ค่อยมีสีเขียวมักไม่มีสีเขียวเพราะฉะนั้น
อ
อืม
ประโยชน์เนี่ยเราต้องการตัวที่มีสีเขียว
ืม
ครับ
อืม
จึงจะสกัดจากพืชชั้นสูงได้ทั้งหมด
อ่
ครับ
ก็คือพืชทุกชนิดที่เราเห็นเป็นพืช
า
A กับ B ใช่ไหมฮะ
เป็นใบไม้ค่ะสกัดได้ทุกอย่างเลย
อืม
ครับ
แต่ปรากฏว่าคลอโรฟิลล์ที่สกัดออกมาเนี่ยถ้าเป็นคลอโรฟิลล์จากพืชล้วนๆเนี่ยมันเป็นกลุ่มคลอโรฟิลล์ที่ละลายในน้ำมัน
อืม
การออกฤทธิ์ในมนุษย์เนี่ยแทบไม่ได้เลย
เออ
เขาจึงต้องมาดัดแปลงโครงสร้างอีก
ครับ
ทำให้เป็นโครงสร้างที่สามารถละลายในน้ำได้
ละลายในน้ำอีกเพราะว่า
นะคะ
อืม
ร่างกายเราส่วนใหญ่มันเป็นน้ำไงพี่
ครับไม่งั้นไม่มี
ค่ะดูดซึม
ตั้ม
ประโยชน์ครับ
ได้
อืม
อย.ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
จะรับรองคลอโรฟิลล์ในรูปละลายน้ำ
ครับ
อ่า
สามารถรับประทานได้
อืม
เขารับรองแค่นี้นะคะว่า
ค่ะ
ครับ
สามารถรับประทานได้
อื
อืมไม่ได้มีโทษ
ม
ไม่ได้มีโทษ
ครับ
กินแล้วไม่ตาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอางี้ก่อนนะคะเออ
<laughs> ครับผม ครับ แล้วเอาเข้าจริงๆแล้วในเมื่อเขารองรับว่ารับประทานได้แล้วเนี่ยจริงๆประโยชน์ที่แท้จริงหรือว่าประโยชน์ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ในแง่รับประทานได้ประโยชน์จริงๆก็คือเขานำมาเป็นสารปรุงแต่งสีเขียวใน
ครับ ครับ
ค่ะ
อาหาร
อ๋อ
นี่มันจะเป็นประโยชน์คือไม่มีโทษใดๆ
ครับ ครับ
อ่า
เป็นคลอโรฟิลล์จากพืชที่ดัดแปลงโครงสร้างใช่
เพราะมาจากธรรมชาติอยู่แล้วแน่ๆ
ค่ะ
ค่ะเอามาดัดแปลงใส่ในอาหาร
รับประทานได้ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าประโยชน์อื่นๆ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกเราพบว่าการรับประทานคลอโรฟิลล์เอ๊ะมันเจอว่าอุจจาระเป็นสีเขียว
อ๋อ
ครับ
เราก็ยังพบอีกว่าเป็นเพราะคลอโรฟิลล์ในรูปแบบที่เรารับประทานเนี่ยเป็นรูปแบบละลายน้ำเราจึงนำมาละลายน้ำ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ดื่มสารละลายเนี่ยในปริมาณเยอะๆ
ดื่ม อ่า
ครับ
มันจะเป็นการทำให้ระบบขับถ่ายของเราทำงานได้อย่างมี
อืม
คือเอา
ประสิทธิภาพ
ครับ
มาละลายใส่น้ำดื่มเนี่ยแหละ
ดื่ม
ครับ
แล้วก็ดื่มเป็นน้ำปกติเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดพี่ชิลี่อธิบายอย่างนี้เนี่ยมดสรุปว่ามันดีท็อกซ์ได้ไหม
ก็น่าจะได้นะคะ
ช่วยในเรื่องใช่ไหมระบบการดีท็อกซ์ของร่างกาย
ค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะพาทุกอย่างที่ยังตกค้างในร่างกายเนี่ยออกมา
ครับ
ทั้งในปัสสาวะแล้ว
อืม
ครับ
ก็ในอุจจาระ
ครับ
ซึ่งเราพบว่าคนที่ถ่ายยากคนที่ท้องผูกคนที่รับประทานอาหารโปรตีนสูงเนี่ยมักจะมีการตกค้างของอุจจาระในลำไส้ใหญ่
ค่ะ
ครับ
นี้มันตกค้างอุจจาระไม่ใช่ตกค้างอย่างเดียวมันจะสร้างเยื่อเมือกมาหุ้ม
อืม
อืม
ซึ่งถ้าหุ้มมากๆเนี่ยก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งของมะเร็งลำไส้ใหญ่
อืม
อ
อ๋
แล้วก็อาจืจะมีบาง
ม
อ
ครั้งที่มีไข่พยาธิมีอะไรติดมาพอร่างกายขับออกไม่หมดนะคะต่อให้เป็นพยาธิที่ไม่เป็นอันตรายแต่ถ้ามันยังฝังตัวอยู่มันก็แย่งเรากินอาหารอยู่ดี
ครับผม
อ
นะคะเน้นการดีท็อกซ์การกระตุ้นให้มีการขับถ่ายออกให้มากที่สุดเนี่ย
ืม
ครับ
เป็นการล้างลำไส้เป็นการช่วย
ครับ
อืม
ทำให้ลำไส้เนี่ยมันบีบตัวได้ดีขึ้นเพราะพอไม่มีอะไรมาอุดตันลำไส้ก็จะบีบตัวได้มากขึ้น
ค่ะ เออ
อืม
ลดการท้องผูกได้ด้วย
เออเห็นไหมคะเออต้องบอกคุณผู้ชมทางบ้านก่อนว่าการดีท็อกซ์เนี่ยคือการเหมือนกับการล้างพิษ
อืมเป็นประโยชน์แน่นอน
ใช่
ครับ
ของร่างกายของเราออกไปในปัจจุบัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
มีหลายรูปแบบมาก
เยอะมากเลยค่ะ
ครับอืม
ๆเออ
แต่เราพบว่ารูปแบบที่ ทางการแพทย์ต้องการก็คือ
ค่ะ
ทำให้มีการขจัดของเสียออกจากร่างกายโดยที่ร่างกายต้องยังมีสุขภาพดีอยู่
ครับ
ก็คือแบบ
อืม
นะคะ
ธรรมชาติอ่ะ
โดยธรรมชาติดีที่สุดโดยการรับประทานดีที่สุดรับประทานแล้ว
ครับ ครับ
เออ
ช่วยทำให้ขับถ่ายออกไป
เสริมให้ระบบขับถ่ายของร่างกายปกติเนี่ยทำงานให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นกลุ่ม
เออ
ครับ
พวกแลคโตบาซิลัสนะคะกลุ่มโปรไบโอติกพรีไบโอติกทั้งหลายก็เป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดีท็อกซ์ด้วยนะคะ
อ
อืม
ืม
แต่มันก็มีเหมือนกันนะคะที่ว่ากินเข้าไปรู้สึกมันเหมือนมันออกไม่หมดอยากใช้วิธีสวนล้างลำไส้เคยได้ยิน
โอ้ยไม่ไหว
อันนี้อันนี้
ไหมคะ
เคยได้ยินแต่ไม่ไหวอ่ะพูดจริง
ได้ยินเหมือนกันเออเป็นการดีท็อกซ์อีกประเภทหนึ่งใช่ไหมครับ
มันก็น่ากลัวมากนะคะ
ถือว่าเป็นยังไงครับ
ก็คือเป็นการนำเอาน้ำเนี่ยสวนขึ้นไปในลำไส้ใหญ่ส่วนล่าง
ครับ ครับ
เป็นการล้างสิ่งที่มันยังเกาะติดตามลำไส้ใหญ่เนี่ยให้หลุดตามออกมากับน้ำ
ครับ อ๋
ๆคือ
นะคะ
อ
มดมีความเชื่อว่าถ้าทางไหนเป็นทางออกก็จงให้มันทำเป็นทางออกอย่าทำเป็นทางเข้าขอร้อง
<laughs> ค่ะ
ไม่แต่
คือ
คิดถูกนะคะ
ว่าที่ได้ยินเขานิยมไงใช่ไหมครับพี่เชอรี่
นิยมเหมือนกันแต่ปรากฏว่าก็มีข่าวว่ามีคุณผู้ชายท่านหนึ่งนะคะขออนุญาตเอ่ยถึงนิดนึงอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็ทำการสวนล้างลำไส้ด้วยน้ำนี้แหละนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าเสียชีวิต
ฮะ
ครับมีการวิเคราะห์สาเหตุไหมครับครับ
คือเราก็เลยมาดูว่าทำไมจึงเสียชีวิตทั้งที่เป็นการ
ครับ
เออ
สวนล้างปรากฏว่ามันก็มีข้อห้ามถ้าเขาเป็นโรคลำไส้อุดตัน
อืม
การสวนล้างจะยิ่งเป็นการเพิ่มทำให้ลำไส้บีบตัวมากขึ้น
โอ้ยตายแล้ว
อ
ก็จะเกิ
เออ
ืม
ดการเสียชีวิตจากสารพิษที่มันยังขับยังอยู่ข้างใน
มัน มันแน่นอยู่ข้างในอ่ะ
แล้วพอบีบตัวเนี้ยแทนที่มันจะออกบางทีมันย้อนขึ้น
อุ้ยตาย
ครับ
อาจจะทำให้ลำไส้แตก
อืม
หรือท่านที่มีความดันโลหิตสูงก็ไม่ควรสวนเข้าไป
ว้าย
ครับ
เพราะน้ำไม่ว่าจะดูดซึมจากแหล่งไหนนะคะหลอดเลือดที่เขาก็จะดูดซึมได้หมดมันก็จะไปเพิ่มทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น
ค่ะ เห็นไหมคุณผู้ชมมันมีข้อห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยมดว่าธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติดีที่สุดค่ะ
เนี่ย ดื่มไอ้น้ำคลอโรฟิลเนี่ยก็ได้
ได้ค่ะได
พรีไบโอติกอะไรอย่างที่พี่เชอรี่ว่าก็ได้เป็นการดีท็อกซ์แบบธรรมชาติจะดีกว่า
้ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
พี่เชอรี่แต่ขออนุญาตยังสงสัยอีกนิดนึงที่ว่าเป็นน้ำในการสวนทวารนะครับเคยได้ยินว่าเป็นพวกน้ำกาแฟ
โอ้อันนี้เยอะค่ะ
ต่างกันไหมฮะ
มีเม็ดแมงลักด้วยนะ
เออคือแตกต่างไหมฮะแล้วจะอันตรายมากกว่าน้อยกว่าน้ำอย่างเดียวไงไหมฮะ
ค่ะ จริงๆน้ำบริสุทธิ์ดีที่สุดค่ะแต่ว่ากาแฟเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ
ครับ
ค่ะ
ทำให้การขจัดของเสียเนี่ยออกได้เยอะขึ้น
ครับ
แต่ฟังแล้วอันตรายจังเลยนะคะ
อืม ครับก็ยังไม่ได้อะไรที่แนะนำอยู่ดีนะ
ไม่ไหว
ค่ะ
ครับใช้ระบบปกติของธรรมชาติดีกว่า
ค่ะ คราวนี้กลับมาที่รูปแบบฟอร์มของคลอโรฟิลเมื่อกี้พี่เชอรี่บอกแล้วว่ามันละลายในน้ำได้
ครับผม
คือปกติมดเห็นบางคนเขาทำเป็นเม็ด ทำเป็นแคปซูลพวกนี้ทานเข้าไปเลยมันมีประโยชน์ไหมอะพี่เชอรี่ถ้าเกิด
ถ้าในความเห็นของตัวดิฉันเลยนะคะการเป็นเม็ดมันก็ลงไปละลายในกระเพาะอาหารในลำไส้อยู่ดี
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าประโยชน์ในเรื่องของการดีท็อกซ์ก็จะน้อยกว่าการ
อ
อืม
ละลายเป็นน้
คืรับ
ม
ำแต่อาจจะได้บ้างเพราะก็มีงานวิจัยถึงจะไม่เยอะแต่ก็ไม่มีใครวิจัยค้านนะคะ
ค่ะ
ครับ
ว่าการได้รับสารคลอโรฟิลล์
ค่ะ
ครับ
ในรูปแบบที่ละลายน้ำเนี่ยไม่ว่าจะได้รับจากพืชสดๆหรือจากการสกัดมาเป็นคลอโรฟิลล์แบบละลายน้ำแล้วนะคะมันช่วยลดภาวะการเกิดตับอักเสบจาก
อืม อ๋อ
อืม
อัลฟาท็อกซิน
อ๋อครับผมอืมอืมอืม
โอ้ยอะฟลาท็อกซินเราได้ยินบ่อยอีพวกถั่วตามร้านก๋วยเตี๋ยวนะ
ค่ะ ใช่
ใช
เดี๋ยว
ค่ะ
่
โดนเขาตบนะเนี่ย
ค่ะเต้าหู้ยี
ใช่ไม่ต้องระวังจริงๆอันนี้เป็นข้อที่ต้อง
้
น่ากลัว
ระมัดระวังนิดนึงครับผม
ใช่ไหม
หลายท่านชอบไงแต่ลืมไประมัดระวังไม่
อ๋อไอตัวนี้ก็ช่วยได้เหรอพี่เชอรี่
ได้ระมัดระวัง ครับ ครับ
โอ้แล้วประโยชน์ของเขานอกเหนือจากการพูดดีท็อกซ์ล่ะคะเขามีผลงานหรือว่าการศึกษาที่ดูแลเราเรื่องอื่นได้อีกไหมคะ
ครับ
ก็เรื่องเม็ดเลือดขาวค่ะ
ครับ
ก็เป็นงานวิจัยที่ยังไม่มีใครโต้แย้งอีกเหมือนกันนะคะถึงจะไม่เยอะแต่ก็บอกว่ามันช่วยกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวคือเป็นการ
อืม ค่ะ
ครับ
อ่า
เสริมภูมิต้านทานในระดับหนึ่ง
อ
แต่ข้
อืม
ืม
อควรระวังก็คือ
ครับ
เมื่อกี้เราบอกว่าโครงสร้างของมันใกล้เคียงกับฮีมในเม็ดเลือดแดงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะต่างกันแค่จุดตรงกลาง
ค่ะจริงๆแล้วคือมันไม่ได้ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง
อ่า
ครับ
แต่มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่ถูกทำลายง่ายแค่นั้น
อ๋
อ๋
เอง
ออุ้ยแค่นั้นก็เอาแล้วเนาะ
อ ก็เป็นประโยชน์นะ
คือแบบว่า
<laughs> ก็เป็นประโยชน์
ครับ
ไม่ได้ทำให้แบบเก่งขึ้นแต่
ค่ะ
ครับ
ทำให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะก็เพิ่มประสิทธิภาพในการนำออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆได้ดีขึ้น
ครับ
มันก็โอเคแล้วแหละ
ก็
อืม
พี่ตั้มจริง
ทำให้ผลพลอยได้ก็คือผิวพรรณจะดูดีขึ้น
ๆ
ครับ
เปล่งปลั่งขึ้นเ
อ๋อ
ครับ
ป็นผลพลอยได้ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็จริงๆถ้าเกิดถามถึงคุณผู้หญิงเนี่ยพี่ตั้มคือคุณผู้หญิงเนี่ยชอบแบบกระจุกกระจิกไงคือว่ามองว่าการรับประทานน้ำคลอโรฟิลคือมันเป็นรูปแบบผงแล้วเอามาชงกับน้ำถูกไหม
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นกิมมิกอะ
ค่ะ
ครับ
เป็นแบบทางจิตอะ
อย่างน้อยๆก็ได้ประโยชน์กับการดื่มน้ำ
อืม
ดื่ม
เปล่า
ได้ทำนะ
น้ำอ่
เพราะ
ใช
ะ
น้ำเปล่าดื่มไปมากๆชักเบื่อเป็นไหมคะ
่ ครับ
เออเป็น
ดื่มไปดื่มมาไม่เอาละแต่ทานน้ำคลอโรฟิลเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้
ครับ
เปลี่ยน
ประโยชน์
ครับ
บรรยากาศ
ยังไงก็บวกเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
นะคะ
ช่วยสร้างสุขลักษณะให้ทานน้ำง่าย
เป็นท็อปปิ้งเป็นกิม
อ่
ขึ้น
มิคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
าน่าจะเป็นเรื่องแบบมีความสุขอะ
ครับ
ค่ะ
ใช่
ครับ
อย่างน้อยๆก็ทานได้มากกว่าวันละ8แก้ว
ไหมคะ เออ
ครับ
คราวนี้เราถามพี่เชอรี่ต่อว่าเรื่องล้างพิษเมื่อกี้เราบอกว่าเรื่องดีท็อกซ์
อืม ครับ
เราถ้าเกิดเราทานทุกวันเนี่ยเท่ากับเราเป็นการดีท็อกซ์ทุกวันไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ดีด้วย
หรอเออ
คนเราไม่ควรจะกักสารอาหารที่มันควรจะออกไป สารที่แบบเป็นกากค่ะ
พิษเออ
ครับ
ควรจะขับทุกวันไม่ควรจะเก็บไว้เลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้น
ค่ะ โอ้
ครับ
การดีท็อกซ์ทุกวันถือว่าดีโดยเฉพาะดีท็อกซ์จากทางเดินอาหารรับประทานเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยถือว่าดีค่ะ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องราวเกี่ยวกับคลอโรฟิลยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาถามคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ
สักครู่เดี๋ยวครับ